โอเคครับผมวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันที่ช่อง Right Energy นะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่น พับ จี Mobile นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่น โหมด Arcade Duo นะครับผม ไป ลุย นี่เราเยอะ part หนึ่งเองนะยังไม่ได้เล่นเลย อันนี้ผมก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมใน อี พี หนึ่งผมได้บอกไปแล้วว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นสดๆเลยนะ โอเค ตอนนี้เราเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็น วาโหมดนะครับ เกมนี้ใช้เวลาไม่นานนะ ก็เย่แล้ว สิบห้านาทีนะครับผม ดูซิว่าตั้งจาก อี พี หนึ่งมาถึง อี พี สอง ฝีมือจะพัฒนาขึ้นไหม นะครับผม โดดเลย ปืนที่ผมได้นั่นก็คือ ฮะ น่าจะขาเก้าแปดนั่นไงมีคูณสี่ วาโหมดแบบ sniper หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ วาโหมดแบบ sniper เราต้อง อยู่บนที่สูงๆ ปึ๊บ นั่นไง เจอหนึ่งคนแล้ว ใช้มือต่อยเลย เอ้ย โอ้โห โอ้โห แม่นจังวะ เฮ้ย มันแม่นจังทุกคน อ้าว เฮ้ย เกิดใหม่วะเนี่ย ยิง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  ดูนะครับทุกคน ดูมันทำนะครับ ดูมันทำกับผมนะครับทุกคน ได้ยิงโดนไหมเนี่ย โอ้โห ทนายผมยิงไม่ขนาดโดนแล้ว โอเค นี่เพื่อนเรา เพื่อนเราทำไม่ได้เจ็ดแต้ม สี่ สาม สอง หนึ่ง โดดร่มลงเนี่ย เราดูกันก่อน ทำไมผมไม่ค่อยหนักไม่ค่อยถนัดนะครับผม แต่ว่าก็ เล่นได้นิดนึงนะแต่ไม่ได้เก่งมาก ผมจะถนัดพวกปืนไรเฟิลอะไรพวกเนี้ย โอ้โหสวย มาดิ โนสโคป เอาสวย โดน เฮ้ย มันจากไหนเนี่ย สวยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมีตัวนึง มีตัวนึงมีตัวนึงสองตัวพูดผิด โยนระเบิดก่อน มาดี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  มันตามผมทุกคน โอ้โห เพื่อนมันตามผม ยิงมัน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  ยิงมันยิงมัน โอ้โห ไม่เป็นไร ก็ ซีซั่นนี้ผมจะเอาให้ถึง diamond เลยนะ เอ้ยเอาแพ็คให้รอดก่อน แล้วค่อยขึ้น diamond ในซีซั่นถัดไปเลยนะ เพราะว่าผมผมไม่ค่อยได้เล่นอะ พับจี เนี่ยผมก็จะเล่น อาร์ วี ในมือถือนะครับ ถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมี Fortnite ด้วยนะครับ ต้องมาติดตาม สวัสดีเพื่อนยากสวัสดีเพื่อนแย่ โดนหนึ่งเม็ด สองเม็ด ต่อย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 เรียบร้อย reload กัน โอเคสวย เฮ้ย เอาเรียบร้อย หนึ่งเม็ด สองเม็ด ตาย เฮ้ย มันออกไปนอกวาโซเลยทุกคน ปล่อยมัน มันก็ตาย กดผิดอีกแล้วโอ้ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว สวย คุณเป็นไรต่อไปเพื่อน มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว หนึ่งเม็ด มาดิ มาดิ โอ๊ย มันเจ็บ มันเจ็บเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย มันเจ็บมากเพื่อน เรียบร้อย ตอนนี้ครับ สี่สิบสาม แต้มแล้วครับผม เพื่อนน่าจะฆ่ายับเลยนะ ส่วนผมแค่สามคิวเอง ลงที่เดิม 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 มา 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 เจอแล้ว เจอแล้วหนึ่งตัว หนึ่งตัว เอ พี พี เอ พี พี เอ พี พี เอ พี เอ พี พี สวยเพื่อน ไปเจอหนึ่งตัว หนึ่งเม็ด อุ้ย เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยหน่อย เมื่อกี้มัน เมื่อกี้มันเจ็บมาก เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห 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 ยังเยอะ ยังเยอะ โอ้โห เพื่อนเดอะแบกเลย สวย โอ้โห สามตัวเนี่ย น่าจะกระโดดเลย นั่นไงเจอแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน มา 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 ฮา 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 เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ไหนเพื่อน โอเค หัวแตก วางหมดน่าจะไม่ผิดต้องเก็บคะแนนให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยนี่มั้งครับ ถึงจะชนะได้ เฮ้ย เหลือแค่สามคะแนนนะครับผม คือคนสุดท้าย เรียบร้อย Winner Chicken Dinner นะครับผม แหม่ฆ่าไปกี่ตัว สิบตัวปะเนี่ย โอ้โห โหดจริงๆ กดไลค์ให้เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ถ้าใครถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม